คุณผู้ชมคะผ่านมาแล้วค่ะกับการสัมมนางาน Climate Tech Forum นะคะ Infinite Innovation Connecting Business to Net Zero เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ที่ทางกรุงเทพธุรกิจนะคะ ได้ร่วมกันจัดงานกับทาง บี ไอจี
อืม
ค่ะซึ่งเป็นผู้นำนวัตกรรมก๊าซอุตสาหกรรม
ครับ
และเทคโนโลยีในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อสภาพภูมิอากาศค่ะ ซึ่งเราจะไปติดตามสัมมนานี้ได้นะคะ จากสกู๊ปพิเศษจากคุณปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการ BIG ค่ะ
BIG ร่วมกับกรุงเทพธุรกิจผู้นำนวัตกรรมก๊าซอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อสภาพภูมิอากาศ Climate Technology Company จัดเวทีสัมมนา Climate Tech Forum Infinite Innovation Connecting Business to Net Zero เป็นการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้านสภาพภูมิอากาศเพื่อสร้างพลังขับเคลื่อนร่วมกันทั้งจากภาครัฐและเอกชนเพื่อย้ำความตั้งใจของ BIG ในการผลักดันเทคโนโลยีการลดผลกระทบด้านสภาพภูมิอากาศและมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนทั่วโลกนายปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัดหรือ BIG ได้กล่าวถึงเป้าหมายของ BIG ที่เชื่อว่าสอดคล้องกับภาครัฐและเอกชนคือการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ซึ่งมีเป้าหมายเดียวกันที่จะลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์จากการใช้ Climate Technology
จากวันนี้ครับผมอยากให้ประการแรกเนี่ยทุกคนมองเห็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นโอกาสมากกว่าเป็นภัยคุกคามนะครับเมื่อเราเห็นเป็นโอกาสคือโอกาสที่เราจะสร้าง business model ใหม่ที่เติบโตไปพร้อมกับความยั่งยืนเราไม่จำเป็นต้องลดละเลิกในสิ่งที่ทำให้มนุษย์สะดวกสบายแต่เราสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้ด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่า climate technology ครับไม่ได้เป็นอะไรที่ไกลเกินตัวไปเลยไม่ได้เป็นความฝันแต่คือความจริงนะครับวันนี้อยู่ที่เราจะเริ่มลงมือทำเพื่อเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เรามีอยู่รอบๆตัวเนี่ยให้เกิดความเป็นจริงและทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ไม่ต้องรออีกสิบปีข้างหน้าไม่ต้องรอ Net Zero ปี สองพันห้าสิบ ทำวันนี้ให้ดีและมันจะยั่งยืนขึ้นไปในวันพรุ่งนี้วันนี้เรามาร่วมมือกันได้ทุกภาคส่วนครับผมเชื่อว่าถ้าเราเอาความหลากหลายนะครับของประสบการณ์แต่ละภาคส่วนความเชี่ยวชาญแต่ละภาคส่วนมาร่วมมือกันโดยมี Climate Technology เป็นแกนกลางเราสามารถเอานวัตกรรมอันนี้มาใช้ได้ทุกภาคส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นภาคพลังงานภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรภาคขนส่งเราจะได้ประโยชน์พร้อมกันร่วมกันและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
นายปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการ BIG ยังกล่าวทิ้งท้ายบนเวทีสัมมนาครั้งนี้อีกว่าต้องการให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมและมีเป้าหมายเดียวกันไม่อยากให้มองเป็นภัยคุกคามแต่อยากให้มองปัญหาคือโอกาสทางธุรกิจเพื่อให้โลกยั่งยืนจึงทำได้ทันทีเพื่อให้พรุ่งนี้มีอนาคตที่ดีขึ้น